บ้าน เพราะว่าอย่างทำที่บ้านเนี่ยมันก็จะสะดวกเขาค่ะมันก็มันก็สะดวกสบาย
เป็นเครื่องสำหรับอะไรคะ
มันเป็นเครื่องกระตุ้นมวลกระดูกอะค่ะในส่วนตรงนี้นะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยทุกคนสามารถที่จะมาใช้ได้
ค่ะ
ไม่มีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม ก็คือมาได้ทุกวันในช่วงที่ลงโปรแกรมในส่วนตรงนี้นะคะ เราก็จะทำก็คือยิ่งมีเวลามาก
วันละสิบห้านาทีเหรอคะ
ค่ะ สิบห้า นาทีค่ะ ในการกระตุ้นมวลกระดูก
กี่ครั้งคะต่อหนึ่งวัน
สองครั้งค่ะ
สองครั้งแล้วอย่างน้องๆที่มาเนี่ยสมมุติว่าเข้ามาที่โครงการเนี่ยมาตั้งแต่สิบโมงเช้าก็คือเริ่มต้นเลยก็คือ
สองครั้งค่ะ ค่ะ
กระตุ้น
ก็ในในปกติเนี่ยเวลาที่เข้าโปรแกรมอะนะคะทีนี้พอหลังจากที่เราสรุปรวบรวมมาแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็คือน้องๆเข้ามาปุ๊บเราจะเริ่มต้นที่กระโดดแทมโพลีน
อ๋อค่ะ
นะคะทีแรกก็อาจจะสิบนาที แล้วก็เพิ่มเป็นสิบห้านาทียี่สิบนาทีนะคะ
ค่อยๆเพิ่มขึ้น
ตอนนี้น้องโบ๊ทนี่สึกถึงสามสิบนาทีหรือยังสามสิบนาทีแล้วใช่ไหมคะ ในช่วงสามสิบนาทีเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นขั้นตอน
ค่ะ
นะคะ ขั้นตอนแรกก็เหมือนกับเก้านาที warm up นะคะสิบห้านาทีก็คือ
อืม
high impact
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยเราก็จะเล่นในเรื่องของท้อง
ค่ะ
กล้ามเนื้อท้องนะคะ ก็จะมี abdominal
อืม
ในส่วนตรงนี้ก็คือเล่นเป็นแทมโพลีนนะคะ ทีนี้เนี่ยในเรื่องของกล้ามเนื้อท้องเนี่ยมันก็จะช่วยได้หลายๆส่วน
ค่ะ
ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือว่าถ้ากล้ามเนื้อท้องแข็งแรง กล้ามเนื้อข้างหลังเนี่ยเราจะแข็งแรงนะคะ ซึ่งใช้ได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่
แต่มีผู้เชี่ยวชาญคอยดูน้องๆอยู่หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ก็จะมี
ก็คือจะดูแลตลอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะมีน้องๆนักวิทยาศาสตร์การกีฬาเป็นคนที่ดูแลในเรื่องของแทมโพลีน
อืม
นะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือว่าโดยปกติเนี่ยโดยเด็กๆเนี่ยอย่างที่เราทราบที่เราได้ยินคำว่ากระดูกปิดกับกระดูกยังไม่ปิด
อ๋อค่ะ
ใช่ไหมคะ เคยได้ยินไหมคะคุณเกศ
เคยได้ยินค่ะแต่ไม่เข้าใจความหมายว่าคืออะไรกระดูกปิดกับกระดูกไม่ปิดเนี่ยค่ะ
ค่ะ โดยปกติเขาจะสแกนดูดูตรงข้อกระดูกที่นิ้วก้อยเอ้ยนิ้วมือของเรา ว่าดูว่ากระดูกปิดหรือยัง
ค่ะ อืม
นะคะ ก็คือกระดูกปิดก็เหมือนกับพัฒนาการร่างกายเติบโตเต็มที่แล้ว
ก็คือหยุดหยุดสูงแล้วอย่างเงี้ยนะคะ
หยุดหยุดสูงแล้วหยุดสูงแล้วนะคะ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าในส่วนหนึ่งเนี่ยในหลักการของเราเนี่ยกระดูกสันหลังเราเนี่ยจะมีเส้นเลือดนะคะ มาเลี้ยงกระดูกสันหลังกับหมอนรองกระดูก
ค่ะ
จนถึงอายุ ยี่สิบห้า
ค่ะ
และหลังจากนั้นเนี่ยก็คือเหมือนกับหยุดการเจริญเติบโตเต็มที่
อืม
อันนั้นก็คือหลักการตามวิทยาศาสตร์อย่างที่เราทราบทราบกันอยู่นะคะ แล้วก็ส่วนในเรื่องของกระดูกก้นกบนะคะ ก็จะเป็นโดยปกติเนี่ยกระดูกของเราเดี๋ยวขออนุญาตพูดในเรื่องกระดูกนิดนึงนะคะ กระดูกของเราเนี่ยก็จะมีกระดูกคอนะคะ อยู่ประมาณเจ็ดข้อ
ด้านหลังนี้นะคะต้นคอ
ด้านหลังค่ะ ตรงต้นคอก็คือ ซี หนึ่ง ถึง ซี เจ็ด นะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นช่วงซี่โครงนะคะสิบสอง
ค่ะ
ข้อนะคะ ช่วงซี่โครงก็จะมีตัวตัวซี่โครงเนี่ยออกมาเพื่อ เขาเรียกว่าอะไรป้องกันอวัยวะที่สำคัญของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวใจปอดตับนะคะ แล้วก็จะเป็นหลังช่วงล่างอีกห้าข้อนะคะ ก็จะเป็น แอล หนึ่ง ถึง แอล ห้า นะคะ แล้วก็จะเป็นก้นกบอีกห้าข้อนะคะ ก็จะเป็น เอส หนึ่ง ลงมาจนถึงตัว coccyx ก็คือตัวตัวปลายก้นกบนะคะ เมื่อเมื่อร่างกายเราเจริญเติบโตเนี่ย ตอนเด็กๆเราก็จะแบ่งเป็นห้าชิ้น ยังไม่ยังไม่ยังไม่ประกบติดกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยพอเวลาเหมือนกับเจริญเติบโตเต็มที่เนี่ยตัวก้นกบมันก็จะกลายเป็นชิ้นเดียว ก็จะกลายเป็นชิ้นใหญ่เลยในห้าชิ้นเนี่ยที่มีองค์ประกอบห้าชิ้น
ค่ะ
นะคะ ดังนั้นในเรื่องของการออกกำลังกายเนี่ยที่เราทำให้ทำ abdominal เนี่ยตัวนั้นเนี่ยเราจะเป็นตัวกระตุ้นหมอนรองเอ่อตัวก้นกบของเราด้วย
ก็คือจะเป็นตัวกระตุ้นทำให้สูงมากยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ก็คือว่าเอ่อพอก้นกบเนี่ยพอกระโดดปุ๊บเนี่ยก้นกบเนี่ยมันจะมีการยืดหยุ่นนะคะพอการยืดหยุ่นเนี่ยมันก็จะมันก็จะส่งสัญญาณไปยังสมอง
อืม ค่ะ
นะคะ เหมือนกับว่า ลักษณะเหมือนกับว่าพอมันยืดออกเนี่ยเหมือนกับกระดูกมันยังไม่ปิด
เอาอย่างนี้ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่บอกว่ามีเจ้าตัวเครื่องบริหารนี้ ซื้อตัวเดียวไปใช้กันทั้งบ้านเลยพี่น้อง โดยที่ไม่เข้ามาพบแพทย์อย่างเงี้ยได้ไหมคะ
ใช่ ในมันก็ได้เหมือนกันนะคะในส่วนตรงนั้นเนี่ยเพราะอุปกรณ์อันนี้มันมีการวิจัยเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้โดยที่ไม่ต้องมาพบแพทย์ก็ได้
ค่ะ
ก็สามารถที่จะเล่นได้อย่างผู้ใหญ่เนี่ยอย่างตอนนี้ก็จะแนะนำผู้ปกครองบางท่านนะคะ ก็คือเราอยากจะให้เป็นคือคือไม่ใช่ไม่ใช่แทมโพลีนอย่างเดียวที่ทำให้สูง
อืม ครอบครัวใช้ได้หมดเลยทุกคน
การเล่นบาส
มีอย่างอื่นด้วย อ๋อ
แชร์บอลวิ่งว่ายน้ำ
ไอ้ที่ต้องใช้กระโดดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนั้นก็เป็นการออกกำลังกายที่ดีด้วยนะคะ ไม่ใช่
ให้กับลูกนิดนึง
ค่ะ นี่คือจุดประสงค์เลยอะค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณพ่อกระโดดคุณแม่กระโดดเวียนกันนะคะ แล้วก็น้องกระโดดพี่กระโดดบ้าง ในส่วนตรงนี้น้องเขาจะสนุก
รู้สึกสนุกไปด้วย
ใช่ใช่ค่ะ ก็ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่จะสามารถที่ใช้ได้ในครอบครัวนะคะบอกอะค่ะ แล้วแต่จุดประสงค์ของแต่ละท่าน
ยังสูงได้ถึงถึงอายุเท่าไหร่อะคะ
นะคะ โดยงานวิจัยเนี่ยจนถึงอายุสามสิบปี
สามสิบปีนะคะ
ค่ะ
มีคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนยังไม่ถึงสามสิบไหมคะ ว่าหลังจากที่เราทำงานมาอย่างเหน็ดเหนื่อยนะคะ
ค่ะ
ก็ถือนอกจากตรงนี้แล้วกระโดดแล้วแล้วก็หลังจากนั้นที่น้องๆได้กายบริหารตรงนี้แล้วทำอะไรต่อคะ
ค่ะ ก็ในเรื่องของกายบริหารเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็จะใช้เวลาในช่วงต้นอาจจะสั้นนิดนึง แล้วก็ช่วงปลายก็อาจจะกลายเป็นสามสิบนาทีค่อยๆเพิ่ม เพราะว่าเราต้องดูพัฒนาการเป็นหลักด้วยนะคะกระดูกนะคะ
ด้านนี้นะคะช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ ในเรื่องของความสูงเนี่ยมันจะต้องมีการขยายนึกออกไหมคะ คือพื้นที่ต้องเพิ่มขึ้นใช้สิบห้านาทีเหมือนกัน
ค่ะ
นะคะ บางท่านอาจจะเริ่มต้นที่สองนาทีหยุดหนึ่งนาทีนะคะ หรืออาจจะเป็นสามนาทีหยุดหนึ่งนาทีนะคะ แล้วก็ถ้าสามนาทีหยุดหนึ่งนาทีก็ห้ารอบ นะคะ จนกระทั่งเข้ามาจนทั้งห้านาทีหยุดหนึ่งนาที นะคะ ทีนี้เราก็จะดูว่าพอเวลาเราใช้เครื่องกระตุ้นมวลกระดูกแล้วเนี่ย พอเครื่องหยุดปุ๊บเนี่ย เราจะรู้สึกเหมือนมันสู้ขึ้นมา
ค่ะ
นะคะ แล้วเราจะดูใช่ค่ะหลังจากที่หยุดนะคะ
ที่ใช้แล้ว
นี่เราต้องดูว่าเครื่องมันสู้ขึ้นมาถึงแค่ไหนนะคะ บางคนก็ถึงขา บางคนก็ถึงเอว
เนื่องจากอะไรคะ
อันนี้เนี่ยเป็นในเรื่องของความสมบูรณ์ในร่างกายนะคะ ว่าเลือดเนี่ยไปเลี้ยงร่างกาย การไหลเวียนโลหิตเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญใช่ค่ะ อย่างบางคนนี่มีปัญหาเรื่องขา ก็จะมีความรู้สึกว่ามาแค่ขาเอง ไปไม่ถึง ใช่ค่ะ แต่พอใช้เครื่องไปสักพักสักพักจะรู้สึกว่ามันจะมาสูงขึ้น จนถึงศีรษะอย่างดิฉันใช้เนี่ย พอเวลาหยุดปุ๊บเครื่องจะวิ่งถึงศีรษะ แสดงว่า
รู้สึกได้เองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คนที่ยืนข้างๆไม่รู้สึกนะคะ
น้องๆเมื่อกี้ทำไปแล้วรู้สึกบ้างไหมคะรู้สึกที่ว่าเมื่อกี้นี้พอใช้แล้วเนี่ยน้องมะปังรู้รู้สึกยังไงบ้างคะ อ่ะยืนขึ้นก็ได้ค่ะ
น้องมะปรางเพิ่งมาครั้งแรกยังไม่ได้พบคุณหมอนะคะ ค่ะ
ที่พอสั่นเสร็จก็รู้สึกมันสู้ขึ้นมาถึงหัว
อ๋อถึงศีรษะเลย
ใช่ค่ะ หลังจากที่กระโดดแทมโพลีนไปแล้วนะคะ เพื่อจะให้การไหลเวียนมันจะกระตุ้นการไหลเวียนด้วยเหมือนกัน แล้วตอนที่กระโดดแทมโพลีนตอนแรกๆนี่เป็นการกระโดดครั้งแรกเลยนะ ใช่ไหมคะ ตอนแรกๆกระโดดรู้สึกว่าไม่ถึงสิบวินาทีแล้วปวดหัว มันมึนๆศีรษะใช่ไหมคะ แล้วก็เราก็เริ่มต้นเปลี่ยนไปในเรื่องของการวิ่งแทน แต่ตอนวิ่งนี่มีเวียนศีรษะไหมคะ ไม่นะคะ แต่เห็นตอนสุดท้ายครบสิบนาที น้องมะปรางกระโดดด้วย แต่เห็นกระโดดได้ได้นานเหมือนกัน ทีแรกกระโดดได้ประมาณ สองสาม ทีเวียนศีรษะนะคะ เห็นเห็นกระโดดประมาณ ยี่สิบ ที
รู้สึกไงบ้างกระโดดแล้ว
ตอนหลังที่ที่ที่ warm up สิบนาทีไปแล้ว แล้วเรากระโดดเนี่ยรู้สึกไงบ้างคะ
ก็ อาการมึนหัวน้อยลงอะค่ะ
น้อยลงใช่ไหมคะ น้อยลงนะคะ
น้อยลงจากที่ได้วอร์มไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ นะคะเด็กๆก็จะมีวิธีการนะคะการบริหารตามขั้นตอน
ค่ะ
หลังจากนั้นนะคะลำดับ พอใช้เครื่องกระตุ้นนะคะมวลกระดูกแล้ว
ค่ะ ค่ะ เราก็จะมีเครื่องอีกตัวเนี่ย ก็คือตัวเอ่อเครื่อง ไอ อาร์ Infrared
ค่ะ
นะคะ ในเครื่องนี้นี่จริงๆ อยากจะเชิญคุณต้อง มาลองอธิบายในรายละเอียดนิดนึง เพราะว่าเนื่องจากคุณต้องเนี่ยสนใจเรื่องเครื่องนี้มาก คุณต้องก็จะอ่านงานวิจัยเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ
ไม่ทราบใครเคยไปเที่ยวบ่อน้ำพุร้อนบ้างครับน้ำพุร้อนตามธรรมชาติอย่างเช่นเชียงรายเชียงใหม่หรือลำปางหรืออะไรเงี้ยฮะบ่อน้ำพุร้อนเคยเคยมีใครแช่บ่อน้ำพุร้อนหรือเปล่าฮะ แล้วก็แล้วก็ไปแช่ในอ่างน้ำร้อนปกติตามบ้านนะฮะจะมีความรู้สึกต่างกันใช่ไหมฮะบ่อน้ำพุร้อนเนี่ยเราจะสดชื่นมากกว่าหรือสังเกตไหมฮะว่าเวลาเราไปเจอแดดตอนเช้าเนี่ยเราจะมีความสดชื่นมากกว่าแดดประมาณตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้าเนี่ยฮะก็คือไฟอินฟราเรดตัวนี้ฮะที่มันผลิตไฟอินฟราเรดออกมาทำให้ร่างกายคนเราเนี่ยมีเอ่อ เอ ที พี แล้วก็มีการทำเมตาบอลิซึมที่ดีขึ้นเทคโนโลยีตรงนี้ที่ผมอ่านนะฮะจะเป็นเทคโนโลยีขององค์การนาซาที่ว่าวิตามินดีเนี่ยฮะเราไม่สามารถซื้อตามร้านขายยาได้วิตามินดีเนี่ยต้องมาจากแสงแดดโดยตรงแต่คราวนี้ว่าแสงแดดที่เราเจอตอนเช้าเนี่ยตีห้าถึงแปดโมงเช้าเนี่ยเรามีโอกาสได้เจอทุกวันหรือเปล่าแล้วผมหลายๆคนที่ว่าทดลองใช้อย่างเพื่อนๆนะฮะที่ลองใช้เครื่องดูเนี่ยอย่างกลิ่นตัวเขาก็จะหาย ฮะแล้วก็ผิวหนังเขาก็จะเนียนขึ้นผิวก็จะดีขึ้นตัวไฟอินฟราเรดตัวนี้ฮะจะทำให้ร่างกายคนเราเนี่ยผลิตวิตามินดีขึ้นมาแล้วก็ขับของเสียได้เร็วขึ้นพอขับของเสียได้เร็วขึ้นเนี่ยผิวพรรณก็จะสดใสขึ้นนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวทดลองกันดูใช้กันดูฮะเพราะว่าจริงๆประสบการณ์ของแต่ละคนเนี่ยร่างกายแต่ละคน feedback แต่ละคนจะไม่เหมือนกันก็คืออาจจะต้องให้ลองใช้ดูนิดนึงอะฮะ เดี๋ยวสักครู่นะฮะเดี๋ยวให้ลองดู